สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะไปเอารถของเรามานะคะ ซึ่งเราไม่มีรถขี่อ่ะ คิดถึงรถมากเลยนี่เราก็แวะมาบ้านยายนะคะ
มาเนี่ย มานะอุ้ยเนี่ย ไม่รู้จักนะอุ้ยเหรอมาเนี่ย
ก็เจอเจ้าถิ่นทักทาย ก็คือน้องหมาตัวเนี้ยไม่ค่อยได้เจอเราแหละ
นาอุ้ยไง
เราเข้าใจอยู่นานๆเราไปทีจริงๆบ้านยาย แล้วหลังจากนั้นเมนูวันนี้ของเราคือซอยจุนะคะ ทุกคนโอ้โห แอบน่ากลัวเหมือนกัน แต่ว่าเราอยากกินอะ เนื้อนี่แดงมากน่าจะเป็นเนื้อสดจากเขียงนะคะเราไปซื้อมา แต่ว่าเราขอบอกว่าเราซอยเฉยๆ แต่ว่าเราไม่ได้กินดิบหรอก เราก็แอบกลัวเหมือนกัน เราเริ่มมาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ โดยที่ใส่น้ำปลารสนัวแล้วก็ พริกป่นหยิบมะนาวลงไปนะคะ แบบฉ่ำๆไปเลยจ้า แล้วหลังจากนั้นก็หาข้าวคั่วมาใส่นะคะ ทุกคนพอซอยๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าซอยจุกินแบบนี้ก็คงเอามาซอยจิ้มได้แล้วล่ะ แต่แบบ เราก็แอบกลัวนะ เราก็เลยเอาไปลวนนะคะ ทุกคน เอาลวนใส่ขี้เพี้ย เราเคยเห็นพี่เราทำ เราก็เลยลองทำบ้าง แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว เฮ้ย มันก็รสชาติใกล้เคียงกับที่พี่เราทำนะ เราบอกเลยว่าอร่อยเหมือนกัน แบบหายอยากเลยล่ะ พอกินลงไปนะ โอ้โห ฟินเฟอร์ เป็นอารมณ์แบบซอยจุ๊อ่ะ